นั่งนะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง มาเบิงดุกดิกแหน่ สิสำรวจอีหยังนักหนา ดมจน ทั่วทุกหูขุมขนแล้วโลด พอแล้วหนีแล้วไปเที่ยวแล้ว เที่ยวแล้วเด้อ นอนอยู่หันละ เออ จ๊ะเอ๋ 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 บนอย่างนี้แหละ ไปนอน จ๊ะเอ๋ ไปอีสานไปอยู่บ่ บ่ไปดอกข่อย เข้าไปแป๊บเดียวดอก เดินทางมื้อเช้า ไปกรุงเทพอีก แล้วก็กลับมาก็ไป พุ่นเลย โอ้หน้าพุ่นบ่เอาคุ้ยเขาคอกเนาะ ผูกคุ้ยไว้ในหน้าเลย ดีอยู่ใส่เซ็กเศร้าบ่ ใส่ผ้าขาสั้นอยู่แม่นบ่ เออบ่เป็นหยัง แต่แต่ใส่ผ้าขาสั้นเวลาเฮานั่งเฮาก็อันนี้เด้อ เฮาก็ส่วนดากไว้ โอเคมันหมาน อย่ามาแนม อย่ามาแนมเด้ออย่าว่าน้องเถาะ ฮะ เออยามนั่งให้ส่วนดากแล้วก็นั่ง หาเฮาไปนั่งถึงเฮาใส่ขาสั้นเวลาเฮาไปนั่งจังซั่นคนเขาสิคอยเบิ่งนะ เขาสิ ว่าแต่เฮาบ่ใส่ผ้าขาสั้นก็มี มันบ่ใครได้เอาสูทพวกนี้สูทมีแต่น่ารักน่ารักได้หลายหลาย เอฟ ซี ซื้อให้หลาย น่าฮักดี อีหยัง มาจอบเบิ่งเขาอยู่นี่ มาจอบเบิ่งอีหยัง มาจอบเบิ่งอีหยังล่ะ จอบเบิ่งอีหยังพี่จ้าเอก่อนเร็ว จ้าเอ จ้าเอ หอมแก้มหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน อืมน่ารัก กินข้าวแล้วบ่บ่าวอีสาน แกคือบ่กินข้าว โอ้ย อยากสระผมก็อยากมื้ออื่นจั่งสิสระ ย้อมสีก่อนนะ หาซื้อยามาย้อมผมก่อน มื้ออื่นไผน้อสิไปเผาบักอึ่ง แปะไปบ่น้อ ไปละ บ่าวอีสานนอน กินยานอนบ่นั่น อืม พักผ่อนซื่อๆ เซาเป็นหวัดแล้วบ่ กินยาอันโต เอ๊ะ ยาแก้แพ้หวัดน่ะมันจะเป็นสีเหลืองบ่ ของข่อยยาแก้แพ้เหลือจักเม็ดบ่ แก้หวัด แก้แพ้ทุกชนิด หมอให้ข่อยกินเดือนหนึ่งแต่ข่อยกินแค่ครึ่งเดือน
แล้วก็เลยบ่ค่อยอยากไปใกล้ผู้ย้านผู้ติดไข้
อืม เริ่มมืดปุ๊บปั๊บ นั่งเบิ่งหยังล่ะหมู
บ่ไข้หยังบ่ไข้ใกล้สิฮอดมื้อ
เจ้าต้องให้ร่างกายเจ้าดีขึ้นก่อนมื้อ
แต่ว่าเริ่มขับเสมหะแล้ว
ผักตำนินมันก็แก้ไขอยู่มันหั้นบ่มีแถวนี้ แต่กี้ในสวนข่อยหลายติข่อยดึงทิ้งเบิดข่อยซังมันรกเร็ว มันออกเร็วแรงมันรกแต่บ่ เป็นรกๆเพลี้ยขึ้นสวน
ฮอดบั้งไฟบัด
โตบ่
เนี่ย
โตหรือคน
โต
คิงอะบ่
ครับ
เอา คิงร้อนคือบ่กินน้ำเข้าไปหลายๆ แล้วก็เอาผ้าโปะหัวให้มันดูดความร้อนออก โด โด โดพาผู้สาวแลนเดี๋ยวไปเบิ่งโดก่อน บ่ต้องไปอิจฉาเขา หืม โด อะไรล่ะเมื่อกี้ยังแลนอยู่นี่ แลนกับดีดีอยู่เมื่อกี้ ดุกดิ ดุกดิกำลาม ดุกดิกทำ อิจฉาโดยังล่ะโดไปแลนกับไผ หืม โอ้เพิ่นเล่นกัน โอ้ย โอ้ยเพิ่นหยอกน้องโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย งับงับดีดีดีงับ ดีดีงับเลย เอองับเลยดีดี เฮ้ยยังงับน้อง เออเล่นหยอกกันธรรมดา อย่าเห็นน้องได ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าวรรณแหน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตามช่องป้าวรรณทีมหลังบ้านเด้อค่ะ เบิ่งโดกับ ดีดี เพิ่นหยอกกันค่ะ เบิ่งโฆษณาให้ป้าวรรณนำแหน่เด้อค่ะอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อโอ้ย มาโอ้ยกระโดดใส่คนเลยสังขู่เลย โอ้ยไม่เอา ไปลุยน้ำทั้งใดมาเต็มไปเบิดโอ้ยเปื้อนผ้าเบิด ค่ะขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักอีหลาสุผู้สุคนนะคะ ที่อยู่ ทางต่างประเทศและก็ในประเทศก็ดีเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดีสุผู้สุคนค่ะ ร่ำร่ำรวยรวยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ